มันคืออะไร
อะไรนี้เอานี่มันเป็ดมันเป็ดนี่เลย
แบบนี้เลยเหรอ โอ๊ย แล้ววันนี้เราจะได้อะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ ให้ทายก่อนได้ไหมให้ทาย
อยากได
อันที่แล้วคือตัวที่พวกเราได้ตัวนี้
้
อ๋อโอเค
แต่ แต่
แล้วบอ
อยากได้
ว่าตัว
วันนี้บอทายว่าอะไร
ปลา ปลากบหรือไข่ก็ได้
อ่า โอเค แล้วฟาล่ะคะ
ปลากบไข่
เอิม ขอเป็นนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อ่ะ
พอแล้ว
โอเค
ขอให้ได้อะ
งั้น เรามาดูกันเลยเรามาดูแต่แดนค่อยๆนะคะ
อยากให้ได้กันนะ
ค่อยๆค่อยๆ ขอดูก่อน ดูการ์ดก่อนไหม
เฮ้ยเฮ้ยได้ตัวกบกบกบได้ตัวกบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนจริงหรือเปล่า
Oh my
เจอนี่ ก
จริงหรือเปล่า
god.
บ
อ้า
นี่เป็นหมวกหมวกของเจ้าตัว
ว อ้าวอยากได้กบแล้วอะ
กบ กบที่ถือคุกกี้
อ้าวกบจริงหรือเปล่านั่นตากบขอดูขอดูหน่อย
แกะเลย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เป็นแค่ตัวเป็ด ตัวเป็ด
ไหน อ่ะขอดูหน้า
หน้าเหมือนกัน
เฮ้ยคิ้วเป็นอย่างนี้
สิขอดูหน้าไม่เหมือนดูตา
เฮ้ยหน้าตาไม่เหมือนกัน
เหมือนกันไหม เหมือนกันไหมขอ
ตัวนี้ดู
อัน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 ขอดูหน้าชัดๆหน่อย ขอดูหน้าชัดๆหน่อย ขอดูหน้าหน่อยโอ๊ย
ไอ้ค่ะตัวไหนเป็นตัวใหม่
ไม่เหมือนกันดูตาเขาสิเขาไม่เหมือนกันเขาอยากคิ้วแบบนี้ด้วยอ่ะเอาตัวนั้นมาเอาตัวน้องมา
โจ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 
น้องน้องเห็นไหมคิ้วน้องต่างกันนะคะ
ไม่ตัวนี้เป็นตัวพี่
อ่ะคิ้ว
งั้นตัวนี้เป็นตัวพี่
ขอดูชัดๆหน่อยระหว่างสองตัว
ยา
นี่ อันนี้ อ่า อีกอันนึงเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
เออ
อันนี้หน้าตาเขาจะไม่เหมือนกันเอาใส่แล้ว
แกเสื้อ
โอเคดูนี่นะ
ใส่หมวกนะ
แพนเค้กมีแพนเค้ก
ไหนอีกอันมาใส่สิเอาใส่คู่กันสิ
ไม่ไม่เหมือนกันน่ะ หมวกจุด
ไปเอาหมวกจริงมาสิไปเอาหมวก
เดียว นี่เอเลี่ยน
ไปเอาหมวกจริงของเขามาใส่แล้ว
ตัวนี้จะมีอันนี้แบบนี้ เนี่ยของตัวเนี้ยที่ไม่มีคิ้วอยากอะ
ไหน ไหน
เดี๋ยวจะใส่ให้ดู
ไหนหันมาให้เขาดูหน่อยอันกันไม่ได้เขาดูหน่อยเอ้ยเอ้ยน่ารักเอ้ยน่ารักจังเลย
เอาไปนะ ถือกินนะ
ผมไปจากประเทศจีน ผมตัวอวบอวบ
งั้นให้ตัวนี้เป็นพี่ หนึ่ง
ขี
หนึ่ง
้
ไหนขอดูชัดๆหน่อย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งพี่พี่
ตัวนี้จะถือไม่ได้ตัวนี้ถือได้ เพราะว่ามันจะเป็นรูปหน้าหน้าตาของตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นทำมืออย่างนี้ เอาไว้สำหรับถือ
อุ้ยหนีบได้เลยเหรอ โอ้ยหน้าตามุยมุยจังเลย น่ารักอะหน้ามุยมากเลยอะมันกระหมวดคิ้วด้วยอ่า
โอเคก็จะไปเท่านี้สำหรับการรีวิว
นะวันนี้ได้สองตัวครับ เดี๋ยวเสื้อผ้าจะมาทีหลังนะคะ เดี๋ยวมารีวิวกันใหม่ อ่าบ๊ายบายจบแล้วนะครับ แล้วมารีวิวกันใหม่
แล้วต่อกันใหม่